إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาที่เป็นที่รักยิ่งทั้งหลายครับ อูซีกุมวะนัฟซีบิตักวัลลอฮ์ ผมขอสั่งเสียตัวของพี่น้องทุกท่าน ตลอดจนตัวของกระผมเองว่าให้มีความตักวาความยำเกรง ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆเพราะว่าความตักวาความยำเกรงนั้น จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น อยู่บน แนวทางที่ถูกต้องอยู่บนการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว และทำให้เรานั้น เป็นบ่าวที่รอดพ้นจากการลงโทษของพระองค์ ตลอดจนการมีชีวิตอยู่ของเราในดุนยานั้น ก็จะอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง ไปจนวันที่เรานั้น ได้กลับคืนไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้ผมจะขอนำเสนอในเรื่องที่เรียกได้ว่าเป็นมันเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับพวกเรา บางคนก็อาจจะทราบแล้ว แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ยัง มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน มีความเข้าใจที่ยังไม่ชัดเจนในเรื่องดังกล่าว เป็นเรื่องใกล้ตัวเรา เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งสำคัญลำดับแรกๆสำหรับชีวิต ของคนที่เรียกว่าเป็นมุสลิม ของคนที่เรียกว่าเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาที่อยู่ใน อัลอิสลาม นะครับ เรื่องดังกล่าวนี้นั่นก็คือเรื่องของอากีดะห์ เรื่องของหลักความเชื่อของเราเนี่ยว่ามันเป็นสิ่งสำคัญต่อมุสลิมอย่างไรบ้าง เพราะว่าอากีดะห์นั้นมันคือ รากฐานของอิสลามนะครับ เป็นการวางระบบวางแนวทางในการดำเนินชีวิตของพวกเรา ในขณะที่เรานั้นมีชีวิตไปจนกระทั่งเรานั้นตายหรือว่าได้เสียชีวิตไป ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรายังเข้าใจผิดเรายังไม่เข้าใจ อย่างชัดเจนในเรื่องของหลักความเชื่อหรือว่าอากีดะห์ของเราแล้วเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์เป็นการปฏิบัติการงานต่างๆที่ มีให้ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย บางทีมันอาจจะเกิดความเสียหายได้และบางทีมันอาจจะเป็นการปฏิบัติที่เรียกได้ว่าเป็นการปฏิบัติที่มันสูญเปล่าได้ นะครับ ฉะนั้นแล้วสิ่งแรก ที่เราจะต้องเรียนรู้นั่นก็คือในเรื่องของอากีดะห์ของเราให้มีความถูกต้องก่อน ลำดับแรกๆเลยเราจะต้องรู้ก่อนว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงประทับหรือว่าพระองค์ทรงอยู่ที่ใด อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์ตอฮาอายะห์ที่ห้าว่า อัลเราะห์มานุอะลัลอารชิสตะวา ผู้ทรงกรุณาปราณี ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์ คำว่าผู้ทรงกรุณาปราณีตรงนี้ก็หมายถึง คุณลักษณะของอัลลอฮ์พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง ลำดับแรกเรารู้แล้วว่าพระองค์นั้นทรงประทับอยู่ที่ใดนั่นก็คือบนบัลลังก์นั่นเอง ต่อจากนั้นคำถามต่อมาก็คือแล้วบัลลังก์อยู่ที่ใด มีหะดีษรายงานจากท่านมุอาวิยะห์อิบนุลฮะกัมว่ารอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่าน ในขณะนั้นเนี่ยท่านเนี่ยได้มา ร้องทุกข์นะครับกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนื่องจากว่าทาสหญิงของท่านเนี่ย นะครับที่เป็นคนที่ เลี้ยงแกะ ปรากฏว่า มีหมาป่าได้มากินแกะไป ท่านมุอาวิยะห์จึงเกิดความโกรธนะครับและต้องการที่จะเอาเรื่องกับทาสหญิงคนนี้ จึงได้มาร้องทุกข์กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากนั้นเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้บอกให้ท่านมุอาวิยะห์ ได้เรียกตัวทาสหญิงคนดังกล่าวมาเพื่อที่จะถามอะไรบางอย่าง ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามเลยคำถามแรกว่าไอนัลลอฮ์ อัลลอฮ์นั้นอยู่ที่ที่ใด ก็ละนางได้กล่าวว่าฟิสสมา บนท้องฟ้า จากนั้นท่านรอซูลได้ถามต่อว่าก็ละได้กล่าวต่อว่ามันอะนะ ฉันเนี่ยคือใคร ก็ละ อันตะรอซูลุลลอฮ์ นางได้ตอบกลับไปว่าท่านเนี่ยคือรอซูลของอัลลอฮ์ ก็ละท่านรอซูลได้กล่าวต่อว่าอะติกฮาฟะอินนะฮามุมินะ จงปล่อยนางไปให้เป็นอิสระจงปล่อยทาสหญิงคนนี้เถิด เพราะว่าแท้จริงนั้นนางคือผู้ศรัทธา หะดีษนี้บันทึกโดยอิหม่ามอบูดาวูดเลขที่สามสองแปดสอง ลำดับถัดมาเราก็จะได้ทราบแล้วว่า พระองค์นั้นประทับอยู่บนบัลลังก์และบัลลังก์ของพระองค์นั้นก็ทรงอยู่ในท้องฟ้านั่นเอง นี่คือ สิ่งแรกๆที่เรานั้น จำเป็นจะต้องรู้ที่บางคนมองว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัว นะครับ แต่ก็ยังมีคนบางส่วนที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจ และหวังเป็นอย่างยิ่งอย่างยิ่งว่าวันนี้พี่น้อง จะเข้าใจอย่างชัดเจนแล้วในเรื่องของ ที่อยู่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการถัดมาเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้ ในเรื่องของประเภทเตาฮีด คำว่าเตาฮีดนั้นก็หมายถึงการ ให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำคัญเลยในเรื่องของหลักอะกีดะห์เนี่ยจำเป็นที่มุสลิมหรือว่าจำเป็นที่ผู้ศรัทธาอย่างพวกเราเนี่ย จะต้องเรียนรู้ในเรื่องของประเภทของเตาฮีดเพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงปฏิบัติ สิ่งใดทรงสร้างสิ่งใดมาบ้าง และเราเองในฐานะที่เป็นมนุษย์ในฐานะที่เป็นบ่าวเนี่ยเราจะต้องให้การศรัทธาต่อพระองค์ในเรื่องใดบ้าง ท่านเชคบินบาสรอฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวไว้ว่าเตาฮีดนั้นแบ่งออกเป็นสามประเภทด้วยกัน ซึ่งสามประเภทนี้เนี่ยเราจำเป็นจะต้องยึดมั่นเราจำเป็นจะต้องศรัทธา ด้วยกับความสัตย์จริงของหัวใจของเราจะต้องปราศจากสิ่งใดที่ในการยึดมั่นของเราจะต้องมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจในการที่จะยึดมั่นเตาฮีดดังกล่าวนี้ ประเภทแรกคือเตาฮีดอัรรูบูบียะห์ เตาฮีดอัรรูบูบียะห์ก็คือการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเรื่องของ การเป็นพระเจ้าของพระองค์ นั่นก็หมายถึงว่าเราจะต้องศรัทธาว่าพระองค์เป็นผู้ทรงสร้าง ผู้ทรงให้ริสกีหรือปัจจัยยังชีพแก่เรา ผู้ทรงทำให้เกิดผู้ทรงทำให้ตาย ผู้ทรงบริหารกิจการงานทั้งหลายในโลกนี้ อันนี้คือประเภทแรกของเตาฮีดซึ่งเราจำเป็นจะต้องศรัทธาต่อต่อพระองค์ด้วยกับ การกระทำหรือว่าการปฏิบัติของพระองค์ดังกล่าว อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวไว้ใน ซูเราะห์ยูนุสอายะห์ที่สามสิบเอ็ดว่า กุลมัยยัรซุกุกุมมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดใครเป็นผู้ประทานปัจจัยยังชีพที่มาจากฟากฟ้าและแผ่นดินแก่พวกท่าน อัมมัยยัมลิกุสซัมอะวัลอับซอร หรือใครเป็นเจ้าของการในเรื่องของการได้ยินและก็การมองเห็น วะมัยยุคริยุลฮัยยะมินัลมัยยิต และใครเป็นผู้ให้มีชีวิตหลังจากความตาย วะยุคริยุลมัยยิตะมินัลฮัย และเป็นผู้ให้ตายหลังจากการมีชีวิต วะมัยยูดับบิรุลอัมร และใครเป็นผู้บริหารกิจการงานทั้งหลาย ฟะซยะกูลูนัลลอฮุ ดังนั้นพวกเขาจะกล่าวกันว่าอัลลอฮ์ อัฟลาตัตตะกูล ดังนั้นจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดพวกท่านไม่ยำเกรงหรือ นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ใช้ให้ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ไปบอกได้ไปกล่าวกับบรรดา พวกกุฟฟาร์มุชริกีนพวกบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาทั้งหลายในเรื่องดังกล่าว ถามว่าใครเป็นผู้ประทานริสกีปัจจัยยังชีพถามว่าใครเป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงมองเห็นผู้ทรงทำให้เกิดหลังจากตายผู้ทรงทำให้ตายหลังจากมีชีวิต ถ้าไปถามพวกนั้นเขาก็เขาก็ย่อมรู้ดีว่า ก็คือพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง แต่ท้ายที่สุดอัลลอฮฺนั้นได้ถามเป็นคำถามทิ้งท้ายไว้ให้แก่พวกเขาว่า อัฟลาตัตตะกูลดังนั้นพวกเจ้านี่ยังไม่ยำเกรงอีกหรือ หมายความว่าเรารู้ขนาดนี้แล้วแต่ว่าบรรดาพวกที่ปฏิเสธศรัทธาหรือบรรดาพวกกุฟฟาร์มุชริกีนในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย รู้ดีอย่างยิ่งว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเป็นพระเจ้าทรงเป็นผู้มีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดแต่ว่าพวกเขานั้นก็ยังที่จะ ปฏิเสธ ในการที่จะเคารพภักดีต่อพระองค์ ฉะนั้นในฐานะของเราที่เป็นมุสลิมเป็นมุมิน แน่นอนอยู่แล้วว่าเราก็จะต้องเชื่อเราจะต้องให้ความสัตย์จริงจากหัวใจของเราในการเชื่อในเรื่องของการเป็นพระเจ้าของพระองค์นั่นเอง ถัดมาก็คือเตาฮีดในประเภทอัลอูลูฮียะห์ ก็คือการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ตะอาลาในเรื่องของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการละหมาดการจ่ายซะกาตถือศีลอดการบริจาคใดๆหรือจะเป็นอามัลอิบาดะห์อื่นๆที่เป็นการปฏิบัติต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว และในการปฏิบัตินั้นก็จะต้องมีความอิคลาสมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์ด้วยถ้าเกิดว่ามีความโอ้อวดถ้าเกิดว่ามีสิ่งที่มัน ไม่บริสุทธิ์ใจแล้วเนี่ยการงานที่เราปฏิบัติไปแน่นอนมันสูญเปล่าครับ มันไม่มีไม่เหลืออะไรเลย ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอันอามว่ากุลอินนะศอลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมะมาติลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน จงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าแท้จริงการละหมาดของฉัน และก็การอิบาดะห์ของฉันและการมีชีวิตของฉันเนี่ยและการตายของฉันนั้นเพื่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกเท่านั้น ตรงนี้ก็หมายถึงประเภทของเตาฮีดที่ว่าด้วยเรื่องของการให้เอกภาพต่อพระองค์ในเรื่องของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ต่างๆหรือในซูเราะห์ที่เรานั้นคุ้นเคยกันดีที่เราอ่านกันอยู่ในทุกๆเวลาที่เรานั้นละหมาดก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้กล่าวไว้ว่าอียากะนะอ์บุดุวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราเคารพภักดีและเฉพาะพระองค์เท่านั้นที่เราขอความช่วยเหลือ นั่นก็หมายความว่าไม่เราไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตาม เราก็จะต้อง ให้การเคารพภักดีให้การปฏิบัติอิบาดะห์ของเราเป็นไปเพื่อพระองค์เพียงองค์เดียวเท่านั้น ไม่ได้ปฏิบัติไปเพื่อสิ่งอื่นใดเลย ประเภทที่สามก็คือเตาฮีดอัลอัสมาอุวัสซิฟาต คือการให้เอกภาพนะครับหรือการศรัทธาต่อคุณลักษณะ และพระนามของพระองค์ตามที่อัลลอฮฺตะอาลานั้นได้ทรงดำรัสไว้ในอัลกุรอาน หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้มาบอกเป็นหะดีษให้เราได้ทราบถึงคุณลักษณะต่างๆของพระองค์ อย่างเช่นในสิ่งที่เรานั้นจะต้องกล่าวกันก่อนที่จะเริ่มอ่านกุรอานนั่นก็คือ อายะห์ที่หนึ่งของซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ที่ว่าด้วยว่า บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรง กรุณาปราณีผู้ทรงเมตตาเสมอ อัลเราะห์มานิรเราะฮีม นี่คือคุณลักษณะ หนึ่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือคุณลักษณะที่เรานั้นจะต้อง ให้การศรัทธาและก็ให้เอกภาพต่อพระองค์ พระองค์เป็นผู้ทรงกรุณาปราณีพระองค์เป็นผู้ทรงเมตตาพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงมองเห็นผู้ทรงรอบรู้ผู้ทรงปรีชาปรีชาชาญ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคุณลักษณะของพระองค์ เราก็จะต้องให้ความเชื่อ ให้ความสัตย์จริงต่อในเรื่องของคุณลักษณะของพระองค์ว่า ไลซะกะบิสลิฮิชัยวะฮุวัสซะมีอุลบะซีร ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนพระองค์และพระองค์เป็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็น นั่นก็หมายความว่าคุณลักษณะของพระองค์เนี่ยแน่นอนว่ามัน ย่อมแตกต่างจากสิ่งที่พระองค์สร้างขึ้นมาในโลกนี้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปนึกภาพให้ไกลเราไม่ต้องไปจินตนาการว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะเหมือนกับการปฏิบัติของคนไหมไม่ต้องไปจินตนาการแบบนั้นครับ แน่นอนว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแน่นอนว่าพระองค์เป็นผู้ทรงสร้างพวกเรามา การปฏิบัติหรือว่าการกระทำหรือลักษณะของพระองค์ย่อมไม่เหมือนกับสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างแน่นอนเพราะพระองค์ได้ทรง บอกไว้ในอัลกุรอานแล้ว นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ในขณะที่เรานั้น มีอะกีดะห์มีความเชื่อในเรื่องของ เตาฮีดแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมี อะกีดะห์ ที่จะต้องเชื่อในสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น ได้นำมาบอกให้แก่เรา ไม่ว่าจะเป็นคำพูดไม่ว่าจะเป็นการกระทำของท่าน เป็นการยอมรับของท่าน หรือเป็นลักษณะใดก็ตามที่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ทรง ปฏิบัติให้กับเราเห็น สิ่งนั้นเราก็จะต้องเชื่อด้วย ไม่ใช่ว่าเราจะบอกว่าเราเชื่อ อัลกุรอานอย่างเดียวแต่เราไม่เอาซุนนะห์อันนี้ไม่ถูกต้อง เพราะพระองค์ทรงบอกให้เรานั้น เชื่อฟังพระองค์และก็รวมไปถึงบรรดารอซูลของพระองค์ด้วย นะครับ สำหรับเรื่องง่ายๆที่เกี่ยวกับอะกีดะห์ จากสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นนำมาบอกนำมาสอนให้แก่เรา ก็คือเรื่องของรูกลอิสลาม และก็เรื่องของรูกลอีมาน ถามว่าวันนี้มีสักกี่คนถ้าเราไปถามเด็กเราไปถามเยาวชนรุ่นหลังๆแล้วเนี่ย เขาจะตอบกันได้หรือเปล่า บางคนตอบได้บ้างบางคนตอบไม่ได้เลยบางคนก็ยังต้องใช้ระยะเวลาในการนึกตอบ สิ่งนี้ทำให้ผมแล้วก็ทำให้หลายๆคนเห็นว่า อันนี้มันคือเรื่องพื้นฐานมันคือเรื่องง่ายๆที่จริงๆแล้วเราควรที่จะ บอกเราควรที่จะสอนเราควรที่จะแสวงหาความรู้ให้เกิดความเข้าใจ แต่กลายเป็นว่าเรานั้น มองข้ามไปเหมือนกับเส้นผมบางภูเขา หะดีษที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกไว้เกี่ยวกับรุกลอิสลามก็คือบุนิยัลอิสลามุอะลาคอมซินอิสลามนั้นอยู่บนรากฐานหรือว่าอยู่บนห้าประการด้วยกัน ชะฮาดะติอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ สิ่งแรกเลยคือการกล่าวปฏิญาณตนว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่สมควรยิ่งในการสักการะเว้นแต่ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแท้จริงนบีมุฮัมมัดนั้นเป็นรอซูลของพระองค์วะอิกอมิสศอลาติวะอีตาอิซซะกาติวัลฮัจญิวะซอมีรอมฎอน ถัดจากนั้นมาก็คือในเรื่องของการดำรงละหมาด การจ่ายซะกาตการทำฮัจญ์และก็การถือศีลอดอันนี้คือเรื่องของรุกลอิสลาม และรุกลอีมานหรือว่าในหลักศรัทธามีอะไรบ้าง ถ้าจะพูดกันเข้าใจง่ายๆก็คือหนึ่งจะต้องศรัทธาต่ออัลลอฮ์สองจะต้องศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ สามจะต้องศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์สี่จะต้องศรัทธาต่อบรรดารอซูลห้าจะต้องศรัทธาต่อวันอาคีเราะห์หกจะต้องศรัทธาต่อการกำหนดสภาวะความดีและความชั่วของพระองค์ อันนี้คือหลักอีมานหรือว่าหลักศรัทธาหกประการด้วยกัน ถามว่าบางคนยังไม่เกิดความเข้าใจบางคนยังไม่รู้ ในสิ่งดังกล่าว เพราะว่าเรามองว่ามันเป็นเรื่องที่เล็กๆน้อยๆเป็นเรื่องที่ เราจะเรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ในท้ายที่สุดถ้าเราไม่แสวงหาเราไม่เรียนรู้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าเราก็จะไม่เกิดความรู้ไม่เกิดความเข้าใจใดๆ ตรงนี้เป็นสิ่งที่อันตรายและมันจะอันตรายอย่างยิ่ง ถ้าเกิดว่าสิ่งนั้นเนี่ย มันทำให้อะกีดะห์ของเราเนี่ยเพี้ยน เพราะผมเรียนไปในตอนต้นแล้วว่าถ้าอะกีดะห์เพี้ยนการปฏิบัติอิบาดะห์ใดๆมันก็พังไปด้วย เพราะฉะนั้น วันนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องทุกท่านนะครับจะได้เข้าใจ อย่างลึกซึ้งแล้วว่า อะไรคือสิ่งที่เรียกว่าอะกีดะห์อิสลามอะไรคือสิ่งที่เรานั้นจะต้องยึดมั่นจะต้องยึดเอาและจะต้องให้ความศรัทธา อย่างสัตย์จริงด้วยกับหัวใจของเรา สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้อะกูลูกาลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุม วะลิซาอิรัลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูวัลฆอฟูรุรเราะฮีม
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุข ความเมตตา ความจำเริญจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่าน